สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูเล็กพาเพื่อนๆมาแอบบุกครัว ของเพื่อนบ้านค่ะ เขาบอกว่าเขามีช็อตเด็ดในการยำขนมจีนค่ะ
ทำยำขนมจีน น้ำปลาร้าเดี๋ยวไปลวกกุ้งก่อนนะ
เพื่อนบ้านของครูเล็กนะคะ น้องป้อมค่ะ เขาจะมายำให้เราดูค่ะ
มีเครื่องปรุงแค่นี้เหรอ
แค่นี้
เครื่องปรุงสองอย่าง
ไม่หมด
ขนมจีน แล้วทีนี้อัตราส่วนแล้วแต่
แล้วแต่ชอบ
เอาไอ้นั่นพอไหมอะมะนาวบ้านเรามี
พอจริงๆใช้ไม่ต้องใช้มะนาวแล้วเดี๋ยวนะขอเลือก
เขาว่าใช้น้ำปลาร้าของพิมรี่พายค่ะ เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ น้องเขากำลังลวกกุ้งนะคะ
สับปะรดได้นะ ถั่วคือ
ถั่วถั่วฝักยาวหั่นซอยค่ะ
อ๋ออ๋อไม่ใส่ก็ได้ กี่จับแล้ว
สองจับพอค่ะ
ใส่อันนี้ไปเลยทีหลัง
หมูปรุง
น้ำปลาร้าของ
พิมรี่พาย
อืม มุมนี้จำไม่ได้นะมุมนี้ชัดมุมนี้ชัด
ก็ใส่หอม จริงๆน้ำปลาร้านี่มันแบบมันพอดีอยู่แล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใส่อะไรเพิ่มเลยจริงๆนะ
อืม
อืม มะนาวนี่คือแบบ เล็กน้อยมากเอาเผ็ดเยอะไหมคะ
ได้อยู่ อืม
ยั่วไหม
กลิ่นหอมมาก
ถ้าคุณชอบเปรี้ยวก็ ใส่เปรี้ยวไปหน่อย
อ๋อในในน้ำปลาร้ามันปรุงมาอยู่แล้วใช่ไหม
ปรุงมาอยู่แล้วค่ะ คือปรุงมาแบบได้รสแบบกำลังพอดีมากเลยอ่ะ
อืม
อืมเคยลองใส่ ใส่อะไรนะใส่มะนาวใส่อะไรไปไม่ work
ไม่หรอ
เดี๋ยวลองชิม
อืม ยำขนมจีนด้วย น้ำปลาร้าอย่างเดียว
อืม
อืม แล้วไหนว่ามีผักชีอ๋อเรานึกว่ามีผักชีฝอย
ไม่ค่ะอันนี้มีแค่นี้ ผักชีลาวจริงๆมันต้องมีถั่วหรือว่าจะซอยพริก ขี้หนูใส่ไปหน่อยหนึ่งก็ได้
ๆอืมอืมนะเอาหน่อยมั้ย ได้เผ็ดเผ็ดมีปะล่ะ
ได้ ได้ เดี๋ยวดูให้ อืมพอละ
อืมต้องใส่นั่นไหมอ่ะ
เดี๋ยวหนูหั่น หั่นพริกเพิ่ม ถ้ามันไม่แซ่บสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ด ม จี๊ดจ๊าด สวยจริง เอาละปรุง โอเค
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ยำขนมจีนด้วยน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จของพิมรี่พายค่ะ รสชาติจัดจ้านมากทีเดียวเลยค่ะ เราก็ไม่ต้องมา
เออ
เสียเวลาไปเติมเครื่องปรุงอย่างอื่นเลยนะคะ ขวดเดียวจอดสนิทค่ะ จะมีก็แค่ความเผ็ดเท่านั้นนะคะ ที่เราจะเติมลงไปอะค่ะ
มีผักอยู่นะ
เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงแล้วมาคอมเมนต์บอกครูเล็กด้วยเนาะ อร่อยไม่อร่อยก็บอกกันนะคะ แต่ครูเล็กเชื่อได้ว่าอร่อยทุกคนแหละค่ะ
อ่ะอีกชิ้นหนึ่ง
เพราะว่าเป็นรสชาติที่เราทำเองอะเนาะ เราก็จะ จัดได้ ตามที่เราชอบเลย ยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่อยู่บ้านกันด้วยนะคะ มีเวลาก็ลองมาทำดูค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีอยู่แค่นิดหน่อยในครัวของเรามีอะไรใช้อันนั้นเลย แต่เน้นย้ำว่าใช้น้ำปลาร้าของพิมรี่พายค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับการอยู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ